ที่ ฮัก ตาเมลี ผมก็เป็นหน้า ผมก็ พยายามยื้อไว้ถึงที่สุดจนกว่า เมลีสิกลับคืนมา ได้แสดงให้ FC ทุกท่าน ได้เบิ่งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็มาเยี่ยมเมรี่เสร็จแล้วนะคะ ก็หน้าเพิ่นมีหน้าพี่น้องหน้าแม่ดี
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นจะขอบคุณ FC ที่โอนเงินมาซอย
ครับ คือผมขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ ฮัก ตาเมลี ผมก็เป็นหน้า ผมก็ พยายามยื้อไว้ถึงที่สุดจนกว่า เมลีสิกลับคืนมา ได้แสดงให้ FC ทุกท่าน ได้เบิ่งนะครับ
คือคุยกันกับนางแล้วว่า เฮาสิบ่ถอด
ครับสิบ่ถอดใจครับ
เฮา มีบ่มีความหวังเฮาก็สิเฮ็ดทุกวิถีทาง จนกว่าหัวใจมันจะหยุดเต้นเอาเอง
ครับผม
นะคะเพราะว่า คือแบบเมื่อวานอย่างเมื่อวานมันบ่ตอบสนองกับยา แต่มื้อนี้ก็ตอบสนองกับยา ถึงหมอจะบอกว่าอยู่ได้ด้วยยา แต่ว่าตอบสนองกับยาล่ะ ความดันขึ้นมาเป็นร้อยเฮาก็ดีใจ เพราะว่ายังมีความหวังเนาะนะ
ครับ ความหวังเราถึงสิเป็นศูนย์เราก็ต้องสู้จนกว่าหัวใจสิหยุดเต้น เอาจั่งซั้นล่ะ
ก็สู้ไปนำกันพี่น้องก็ขอบคุณ FC นะคะที่ร่วม
สู้ไปนำกันครับขอบคุณทุกคนนะครับนะ
สนับสนุนมานะคะแบบ
ครับ
สนับสนุนค่าใช้จ่ายค่ารักษาเพิ่นว่าผู้เฝ้าก็ย้าน แบบรักษานู่นนี่นั่นเนาะเพิ่นก็โอนมานะคะ เมื่อวานนี้ก็ บ้านฮัก วินเนอร์กับอันนั้นก็6,000มื้อนี้ก็6,100ที่โอนให้น้านะคะก็เป็น12,000แล้วก็ที่บ้านฮักน้องเพลง10,000บอกกับแพรวพราวอีกเนาะก็มีอยู่หมื่นกว่าส่วนตรงนั้นก็เลยว่าบ่อย่าฟ้าวโอนมาก็ได้แพรวเพราะว่าส่วนนี้นะคือโอนให้น้าเราก็เก็บไว้ว่าเราก็บ่รู้เนาะอนาคตสิเป็นจั่งใดแม่นว่าเพิ่นใช้เบิดแล้วเราก็จะเอาให้เพิ่นก็ได้หรือว่า
ครับ
เว้าบ่แม่นว่าเว้าบาปว่าถ้าแม่ลีบ่อยู่มันก็ได้เสียหลายอยู่แล้วเนาะน้าเนาะ
ก็ได้ใช้มันก็ได้ใช้หลายก็ได้ใช้อยู่แล้ว
เพราะว่าเพิ่นก็คือต่อเราเพราะว่าเพิ่งจะงานศพยายก็
ครับ เพิ่ง
คือ
เสร็จงานศพยายไปก็ยังบ่ทันได้ฟื้นตัวอยู่
แม่นสิงานศพยายก็บ่ทันฟื้นตัวเพิ่นก็คิดต่อก็เลยก็วางแผนไว้หลายทางล่ะพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิเซาหรือสิบ่เซาหรือสิหยังเนาะแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังมีความหวังก็คุยกับน้าแล้วล่ะว่า จั่งใดก็บ่ถอด คือให้หัวใจเพิ่นหยุดเต้นเอง
อืม
ชีพจรหยุดเต้นเองหัวใจหยุดเต้นเองถึงจะยอมแพ้ ตอนนี้ความหวังมีริบหรี่ก็เฮ็ด ทุกวิถีทางมื้ออื่นก็สิไปหาปู่ไปเฮ็ดให้เพิ่น อีก อันนี้เพิ่นไปเบิ่งให้เด้ทีมงานก็พากันไปเบิ่งว่าวัดใดดีไปเบิด จั่งว่ามื้ออื่นสิให้แม่ไปเฮ็ดกับน้านี่ล่ะสิไปเตรียมของท่ามื้ออื่นก็สิไปแต่เช้า คือแบบ คือข้อยว่าล่ะว่าก็เว้ากับน้าอยู่ว่าแม่นเฮ็ดแล้วถ้ามันเซาก็ดีไปเฮ็ดฮอดมันนั่นน่ะ
แม่น
ถ้าบ่เซาก็ได้เป็นแสงสว่างนำทางมันให้มันได้ไปทางที่ดีจั่งซี้นะ
ก็ยังให้เป็นบุญเป็นกุศลติดตัวไป
แม่นเป็นบุญเป็นกุศลติดตัวไป ตั่วเพราะว่ามันบ่มีหยังเลือกแล้วเดะบ่มีหยังที่จะเสียแล้ว ก็สิไปทำบุญต่อทีมงานก็ไปสวดมนต์ให้ไผก็อุทิศให้มันเบิดบุญบ่มีไผเอาจักคนเอาให้เมรี่เบิดผู้ใดก็ได้
แม่นแม่น
ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดโรงทานก็จั่งว่าน้าว่าดีขึ้นชีพจรดีขึ้นก็ดีใจหลายเดะซุมเฮ็ดโรงทานก็พากันเฮว่าซั้นเขาเจ้าก็จนเบิ่งว่าพากันเฮหยังว่าซั้นก็ให้น้าสู้สู้ อ้ายเพิ่นก็สู้สู้ <laughs> สู้ไปนำกันนี่ล่ะค่ะจั่งใดก็สู้ไปนำกันนี่ล่ะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ
ครับขอบคุณนะครับนะขอบคุณ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคน
ขอบคุณมากๆค่ะ
น่าดีใจที่เป็นกำลังใจให้แม่ลี น้าก็เป็นน้านะ ดีใจแทนแม่ลีนะอยากให้แม่ลีเนี่ย ตื่นขึ้นมารับรู้ว่า
แม่น อยากให้ตื่นขึ้นมาเห็นว่าคนรักหลาย
แม่นบ่ อยากตื่นขึ้นมารับรู้ว่าทุกคนเนี่ยฮัก น้าเองอาเองแม่ จากตื่นขึ้นมารู้ว่าทุกคนเนี่ยฮักแม่ลี บ่อยากให้แม่ลีไปไส อยากให้อยู่นำ น้าเนี่ยเคยร้ายด่า ก็คือฮักอยากให้ได้ดี น้าก็เลยร้ายแต่ว่าน้าบ่เคยเครียดหรอก ถึงสิเครียดสิโกรธก็แค่ ชั่วคราว ไปทำงานกลับมา น้าก็ดีนำคือเก่าไปอยู่ไกลหลายมื้อน้าก็คิดฮอดคือเก่า คันบ่มีหยัง คือบ่มีเงินบ่มีรถ ขี่ น้าพยายามไปทุกวิถีทางหาให้คือได้เที่ยวอยากให้มีรถน่ะเที่ยวมาทำงานแล้วก็มีเวลาว่างก็เที่ยวกลับมาหายายมาหาแม่ มาบ้าน บ่มีช่วงหนึ่งที่ให้อ้ายเอารถมอเตอร์ไซค์ไป
แม่น
กรุงเทพบ่มีรถมาเที่ยวก็หลายเดือน น้าก็เลยตัดสินใจ หารถให้มันเที่ยวบ้าง ก็เลยได้หารถให้เที่ยวว่าซั่น อันนี้ ถึงนี่แหละน้า ให้รู้ว่า น้าบ่ได้ซังบ่ได้เครียดให้ คือน้าฮัก เพราะว่าแต่กี้มาอยู่นำกันน้าเคยร้ายร้ายญ้อนหยัง เล่นอันคือได้เงินแล้วบ่รู้จักประหยัด เอาไปเล่นของที่มันบ่สมควรสิเล่น เล่นการพนันเล่นหยัง
จั่งว่าเพิ่นว่าจั่งว่ามาอยู่นี่นั่น
เบิดเงิน เงินเบิดน้าก็เลยร้าย
แม่นมาอยู่นี่
แทนที่มีเงินสิฝากน้าหรือบอกน้าบอกแม่แม่นบ่ เขาไปเล่นเบิดน้าก็เลยร้าย บ่ร้ายได้จั่งใดแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ
จั่งว่าได้เอามานำล่ะ
อืม
จั่งว่าได้เอามาอยู่ก็ร้ายก็ได้เซาจั่งว่าเพิ่นว่ามาอยู่นี่นั่นคือชีวิตดีขึ้นหลาย
แม่ก็ลำบาก อืม นั่นล่ะ
คือแบบกำลังสิดีแหมตั้งตัวคือแบบ มันมีเงินมันมีอะไรขึ้นมามันทำให้ชีวิตดีขึ้นมากมันก็ว่าน่ะนะ
อืมนั่นล่ะนั่นล่ะ
พอสิตั้งตัวได้บัดนี้
คือช่วงหลังมานี่เริ่มตั้งตัวได้เพราะว่าแม่ไปอยู่บ้านแม่ไปทำงานแม่บ่มีรายได้หยัง ก็อยู่กับน้าน้าก็เป็นคน รับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่ายาค่ากินแม่กับยายทุกสิ่งทุกอย่าง บาดยามเดือดร้อนมาทั้งน้าก็ผู้เดียวกับน้าสองคนหาเงินมันบ่ทัน หรืออ้ายเดือดร้อนก็ได้ไปโทรไปหาแม่ลี่แม่ลี่ก็ได้โอนมาให้หลังๆก็ได้กินนำก็คิดว่าได้ญ้อน นั่นล่ะ คือปัญหาคือข้อกำลังดีขึ้นแล้วเป็นหยังบาดนี้ ชีวิตจั่งมาเป็นแบบนี้ อ่า บ่อยากให้ <laughs> ความหวังนั่นน่ะเป็นความหวังของแม่ จั่งซี้นะ บ่ว่าผู้ใด เพราะว่าถ้าเกิดว่า อายุหลายไปแม่เฒ่าไปแม่ลี่นี่ก็ต้องเป็นคนดูแลแม่เดะต้องเป็นคนเบิ่ง
แม่น
เป็นคนเลี้ยง หรือเจ็บเป็นอุ่นๆคือจั่งยายเข้าโรงบาล แม่ลี่เป็นคนมาเฝ้ามาเปลี่ยนเดะนี่ล่ะ คือมันมีมันได้ญ้อนอยู่คือแม่น่ะหันไปไสซ้ายขวาบ่เห็นอ้ายก็อยู่กรุงเทพ แม่ก็ต้องอาศัยแม่ลี่แม่นบ่ เพราะฉะนั้นตราบใดที่ เขาเอิ้นว่า ใจยังบ่ทันได้หัวใจยังบ่ทันได้หยุดเต้นน่ะก็ให้สู้ก็ให้กลับมา ซะความหวังแม่น่ะยังรออยู่ แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
หมู่ก็รอไผก็รอ
มันรอความหวังนี่ล่ะคือความหวังนะ ความรักของแม่แม่นั่นบ่ บ่ต้องพูดถึงดอก
แม่นค่ะ
โทรหายามใด บ่ออกเออ
เข้าใจโลดว่า FC ฮักส่ำนี้หมู่ฮักส่ำนี้
เออ อืมแม่สิรักแม่อืม
คนในครอบครัวสิฮักส่ำใด
แม่น
น้าแม่อ้ายนี่ล่ะเพิ่นสิฮักส่ำใดก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะที่
ครับขอบคุณนะครับเออ
ช่วยเหลือมาในบางส่วนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ